Knight of Pentacles เป็นไพ่ที่สะท้อนถึงความมั่นคง ความขยัน และการทำงานอย่างมีระเบียบวินัยในชีวิต ไพ่ใบนี้แสดงถึงคนที่จริงจัง มีความอดทน และพร้อมจะทำสิ่งต่างๆ อย่างรอบคอบ เพื่อบรรลุเป้าหมายในระยะยาว ความหมายทั่วไป ด้านบวก การทำงานหนัก การวางแผนอย่างมีระบบ ความรับผิดชอบ ความพยายามอย่างต่อเนื่อง ด้านลบ หากไพ่กลับหัว อาจหมายถึงความล่าช้า ความซ้ำซากจำเจ การทำสิ่งต่างๆ อย่างขาดความยืดหยุ่น ความยึดติดกับงานมากเกินไป ความหมายในบริบทต่างๆ ด้านการทำงาน มีความขยันและพยายามมากในงานของตนเอง อาจกำลังทำโปรเจกต์ที่กำลังต้องใช้เวลาและความอดทน เน้นการวางแผนและการลงมือทำแบบมีวินัย ต้องระวังไม่ให้กลายเป็นคนที่ทำงานหนักมากเกินไป จนลืมความสมดุลในชีวิต ด้านการเงิน การจัดการเงินอย่างรอบคอบ มีความมั่นคงทางการเงินในอนาคตจากการเก็บออมและลงทุนที่ดี อาจหมายถึงการได้รับผลตอบแทนจากความพยายามที่ยาวนาน ด้านความรัก ความสัมพันธ์ที่มั่นคง แม้จะไม่หวือหวา แต่เป็นความรักที่เน้นความสม่ำเสมอ และการสนับสนุนซึ่งกันและกัน สำหรับคนโสด อาจบ่งบอกถึงคนที่มีลักษณะนิสัยที่ขยัน อดทน และจริงจังที่จะเข้ามาในชีวิต ด้านสุขภาพ บ่งบอกถึงความมีวินัยในการดูแลสุขภาพ เช่นการออกกำลังกาย หรือการวางแผนเรื่องโภชนาการ คำแนะนำจากไพ่ หากคุณได้รับไพ่ใบนี้ ให้โฟกัสกับเป้าหมายและทำสิ่งต่างๆ ด้วยความอดทน อย่าเร่งรีบ และให้ความสำคัญกับการสร้างรากฐานที่มั่นคงในชีวิต ไม่ว่าจะในด้านงานหรือความสัมพันธ์ก็ตาม
Across the table I watch you stay, but your heart's already far away. A million miles in a fleeting glance, I've lost my grip on our